นี่ครับ เรามาดู EP ต่อไปนะครับ อันนี้เรารับจ้างขุดต่อนะครับ นี่ ขุดทางน้ำแล้วปุ๊บ โอเคครับฝั่งเลย ปึ๊บ อ้าวใครแล้ว อ้าว เขาบอกเรียกเพื่อนมาด้วยช่วยหน่อยครับ เรียก10ล้อมาอีกคันนึงครับ10ล้อวิ่งมา10ล้อวิ่งมาอีกคันแล้วปึ๊บ จะมาคันนี้ แมคโครมาอีกคันนึงมือแมคโครมาแล้ว แมคโครวิ่งมาแล้วครับ นี่แมคโครเจ้าคันเล็กมาแล้ว ใช้งานเล็กนะใช้งานเล็ก อ้าวนี่ ปึ๊บ อ๋อนี่คือ ขุดเจาะไว้ก่อนนะครับคันนี้ ไม่ขัดใจครับต้องเรียกคันใหญ่มาอีกคันนะครับ เรียกคันใหญ่มาอีกคันหนึ่งเจ้าสีชมพูมาเลย ผมว่าเจ้าสีชมพูมาแล้วมาข้าเอง งานนี้ข้าถนัดเขาบอก ครับผม ลืม กลับมาแล้ว ปักทางไว้แล้วครับปักทางไว้แล้ว ไงเจ้าไม่คูไง อ้าวมาอีกคันนึงอีกคันนึงคันนี้โดดข้ามฝั่งนะครับ ครับผม พิษ รออ้าวนี่เอาคันนี้มาดีกว่าเกตเลยครับเกตหน้าดิน เกตหน้าดินออกเลย นี่